เสร็จแล้ว รอจ้า เดี๋ยวจะคอจะโค
ฮาร์เบอร์แลนด์สวัสดีครับ ขอต้อนรับลูกค้าทุกท่านเข้าสู่สวนสนุกในโลกฮาร์เบอร์แลนด์ ขณะนี้ทางฮาร์เบอร์แลนด์มีกิจกรรมสำหรับน้องๆที่เข้ามาเล่นในสวนสนุกของเรา ในรอบกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรม When We Grow Up ซึ่งจะมีขึ้นในเวลา สิบสี่นาฬิกาห้านาที ลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถมาร่วมกิจกรรมได้ที่บริเวณด้านหน้าเวทีชั้น G แล้วมาร่วมสนุกด้วยกันนะครับ ฮาร์เบอร์แลนด์สวัสดีครับ ขอต้อนรับลูกค้าทุกท่านเข้าสู่สวนสนุกในโลกฮาร์เบอร์แลนด์ ขณะนี้ทางฮาร์เบอร์แลนด์มีกิจกรรมสำหรับน้องๆที่เข้ามาเล่นในสวนสนุกของเรา ในรอบกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรม When We Grow Up ซึ่งจะมีขึ้นในเวลา สิบสี่นาฬิกาห้านาที ลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถมาร่วมกิจกรรมได้ที่บริเวณ ด้านหน้าเวทีชั้น G และมาร่วมสนุกด้วยกัน